ว้าวติดใจ กระดูกคางหมูอบน้ำผึ้งเนาะ
Mm.
ซี่โครง หมูอบน้ำผึ้ง
Look in the some more, okay? Over here, look.
มันนี้เต็มสอง
Over here.
เอ
Get some more.
อจานใหญ่ๆเลย มาจากพยากน้ำคุณนะโอ้ยแยงลูก แยงลูกใส่สุดแฝดพี่น้องเอ้ย แยงไปน้ำยิ้มอิ่มใจไปด้วยมื้อนี้แซ่บกับเมื่อวานบ่ <laughs>
เอารถลูก
นั่นจัดการเลยลูก มันก็สีเศร้าฮ้อนแน่ละ นั่น มานั่ง ต้มมมหิวเข่าวถ่า daddy มาจกเข่าวให้อยู่ว่าสันโอ้ย <laughs> เอออูละละ thank you คือปั้นใหญ่ให้ละไอาย <laughs> ฮะกินอะไรได้ใหญ่ไว้ใช่ปะ
อืม จ่อยกินกินนี่
จ่อยว่าสันมันอึงลืงทุกบอลแล้วเนี่ย
นี่ อุ้ย
<laughs> ไอ้มักอึงลืงตี
อืม
โอ้จัดให้อึงได้อีกนะ อ๋อแซ่บปะ
อืมอืม
แซ่บหลายโพด
โอ้ยแซ่บหลายโพดอเล็กแซ่บปะ Good เฮ้ย เป่าในลูกเข่าฮ้อน
ว้าว
มาจ้าพยากน้ำนี่อู้ละละ จวดมันจวดมันจัดการมันใหญ่มันจัดการเฮาอ่าตกท้องเป็นบุญเฮาอิ่มแล้วก็นอน <laughs> อิ่มบุญแล้วก็นอนบ่ นอนตื่นมาแล้วก็มาเติมบุญ อิ่มบุญแล้วก็นอน <laughs> แม่นบ่เนาะเฮากินแล้วนอน โอ้ แยงแยงลูกแยงเต้าแยงอาหารการกิน อืม กินลูก อ๋อคือไปมัดผมเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นตะแพงเกี้ยงไปไรนะชันนะ เฮ็ดเกี้ยงไปไรแท้ละลูกเอ้ย คุณพ่อเพิ่นก็แยงคือสิยิ้มในหัวใจพุ่นล่ะ ยิ้มไปฮอดหัวใจพุ่นล่ะเนาะแยงลูกใส่สุดแฝด <laughs> แฝดสามมื้อนี้มาแบบแฝดสาม <laughs> เออ ลูกผัวก็ขอร้องกระดูกข้างหมูมาอีกแล้วเนาะซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งกระดูกข้างหมูอบน้ำผึ้งต้มเปื่อยเปื่อยสองชั่วโมง แล้วก็มาย่างทาซอสน้ำผึ้งนะ
Hey.
แซ่บกว่าเก่าลูกกัดไปเลยมื้อนี้หลายค่ะ อิ่มอกอิ่มใจ
Mm.
อิ่มไปเยอะๆยั่วๆนม แยง <laughs> เปื่อยคักบอมื้อนี้อ้าย ถึกใจอ้ายบอ โอ้ยอารมณ์ดีแท้วะ อารมณ์แบบเจริญทุกอย่าง เจริญอาหารนี่เจริญโพดเจริญทุกอย่างแล้วเนาะ โอ้ยลูกลาว ข้าวเหนียวจ้ำเจียว เนาะ แซ่บหลาย แยงลูกแยงเต้า โอ้ย ความสุข มันไปสร้างความสุขเองบ่เป็นกับเบิดละชาตินี่นะ
แล้วเอาอีก
ความสุขมันต้องสร้างเอง มักแบบใดก็สร้างแบบนั้น อยากให้ชีวิตมีบุญแบบใดก็สร้างแบบนั้นนะจ๊ะนะเติมบุญเข้าไปนะเติมเข้าไป อิ่มบุญแล้วก็นอน ตื่นมาก็เติมบุญมาไปเรียนรู้ <laughs> เอ้อมันถึกใจด้านนะถึกใจด้านนะ <laughs> โอ้ยเบิ่งรูปแล้วก็แย้งกันเองเด้อถ้าแย้งกันเองบัดใหญ่อีกเด้อ เออ เห็นสุดแฝดสามซื้อให้อีกนะสีเด็กก็ชื่นนะเนาะ <laughs> อิ๊วความสุขโอ้ยสร้างทำไมที่ไปโฮมสร้างแต่ความทุกข์นั้น มันไม่ใช่เรื่องของเรานะจ๊ะนี่เรื่องของเราในสร้างความสุขความเจริญเนี่ย อุฟูอาฟา
อ๋ออ้ายตอนนี้
อิ๊ว นะไอ้นะนะไอ้นะอือ มันเลิศ อืม take care กันโอ้ยแพงกันหลายหลายอืมอ่ะ คักคักล้างเข้าไปเอ้า <laughs> เอ้า